ไม่ว่าจะงานเจาะ งานคว้านรู งานเจีย งานตัด งานขัด ครบทุกวงจรการช่าง ต้องเซตนี้เท่านั้น ชุดสุดคุ้ม box set กับสว่าน หกศูนย์หก และเจีย เก้าห้าสี่ Virgin เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น เริ่มที่ตัวสว่านกับสว่าน หกศูนย์หก Virgin รองรับขนาดดอกสว่านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ถึง สิบ มิลลิเมตร กำลังไฟสูงถึง แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ใช้ไฟบ้านได้เลย ความเร็วรอบ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที มียางกันลื่นรอบด้ามจับ หายห่วงเรื่องลื่นหลุดมือ ปุ่มเร่งเครื่องสามารถเร่งได้ตามแรงกดของผู้ใช้ พร้อมสวิตช์ปรับทิศทางซ้ายและขวา และปุ่มล็อกสวิตช์ที่ช่วยทุ่นแรง ลดอาการเมื่อยล้าเวลาเจาะงานโดยไม่ต้องกดค้าง ใช้งานได้สรรประโยชน์ได้อย่างเช่น เจาะไม้ ขวานรูไม้ เจาะเหล็ก ขวานรูเหล็ก รูกระเบื้อง เจาะปูนได้หมด ต่อมากับเจีย เก้าห้าสี่ Virgin ความเร็วรอบ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที กำลังไฟ เจ็ดร้อยสิบ วัตต์ ใช้กำลังไฟบ้านได้ทันที ด้ามจับใส่ได้ทั้งสองด้านตามความถนัด มีบางใบกันสะเก็ดมาด้วย ไม่ว่าจะงานไหนก็ลุยได้เยอะ ทั้งตัดไม้ ตัดเหล็ก ขัดสนิม ขัดไม้ ขัดเงา จัดได้หมด อีกทั้งตัวสว่าน หกศูนย์หก และเจีย เก้าห้าสี่ Virgin เป็นมอเตอร์ทุ่นทองแดงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกระเป๋าพกพาที่แข็งแรง ทนทาน ของแถมมีดังนี้ สว่าน หกศูนย์หก ดอกจอเหล็ก สาม ชิ้น ดอกจอไม้ สาม ชิ้น ดอกจอปูน สาม ชิ้น หัวขัดเจีย ห้า ชิ้น เจีย เก้าห้าสี่ ประแจขันใบ ใบขัดกระดาษทราย หนึ่ง ใบ แป้นตีนตุ๊กแก หนึ่ง ชิ้น แป้นขัดขนแกะ หนึ่ง ชิ้น ใบตัดเหล็ก สอง ใบ ใบขัดสนิม หนึ่ง ใบ กระเป๋าพกพา หนึ่ง ใบ ครบวงจรอุปกรณ์ช่างและเครื่องมือ ไว้ใจ Virgin